กลับมาตามนัดแม่น้ำหนึ่งจุดธูปปู่แล้ว ให้3ตัวเน้นๆ เจ้ามือหวยปิดประตูล็อกอั้นเกลี้ยงแผงเช่นเดิมสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะแม่น้ำหนึ่งจุดธูปแล้วนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะรีบหาให้ซื้อให้ไวเลยนะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะพิรดาธนโชติจินดานะคะ ให้แนวทาง เลขเด็ดด้วยการจุดธูปไลฟ์สดนะคะจุดธูปขอปู่พญานาคราชนะคะ ให้3ตัวตรงๆแล้วนะคะ ค่ำคืนของวันที่12สิงหาคม2564นะคะแม่น้ำหนึ่งนะคะ ได้ไลฟ์สดจุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้ปล่อยเลขเด็ดให้ชาวเน็ตที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลขธูปปู่ อย่างใจจดใจจ่อได้สมใจอยากแล้วนะคะ ซึ่งการไลฟ์สดดังกล่าวนะคะได้สร้างกระแสตอบรับจากบรรดาคอหวยและแฟนคลับเป็นจำนวนมากกว่า 300,000 คนเลยนะคะคนเข้ามาดูเยอะจริงๆนะคะพออยากได้เลขเด็ดที่แม่น้ำหนึ่งจุดขอพญานาคราชนะคะ และเลขเด็ดที่แม่น้ำหนึ่งจุดนะคะไม่ทำให้บรรดานักเสี่ยงโชค นัก คำนวณตัวเลขผิดหวังแน่นอนนะคะ งวดนี้นะคะแม่น้ำหนึ่งจุดธูป ได้เลขเด็ดนี้เลยนะคะ3ตัวปรากฏชัดเลยนะคะเลขธูป โชว์หลาเลยนะคะ353นะคะ นี่เลยนะคะชัดแจ๋วนะคะเลขธูปปู่353นะคะเลข จุดธูปไลฟ์สดของแม่น้ำหนึ่งนะคะบางคนเอามาแปลเป็น3553 335หรือ533ประมาณนี้นะคะ ทันทีที่แม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ดออกมานะคะปรากฏว่าแผงนี่ถูกจอง เลขดังกล่าวตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเกลี้ยงแผงตั้งแต่เมื่อคืนนะคะในขณะที่เจ้ามือหวยนะคะก็ปิดประตูล็อก อันเป็นที่เรียบร้อยไม่รับเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเช่นเคยอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะคือความคืบหน้าของ เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งเลขธูปปู่353นะคะ353นะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนี่ทำแผงระเบิดระเบ้อเลยนะคะเกลี้ยงแผงเจ้ามือปิดประตูล็อกอันอีกเช่นเคยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ